หนังครูครูหนัง ลักษณะตัวหนังใหญ่แบ่งตามลักษณะท่าทางได้เจ็ดชนิด คือ หนึ่ง หนังเจ้าหรือหนังครู สอง หนังเฝ้าหรือหนังไหว้ สาม หนังคเนจรหรือหนังเดิน สี่ หนังหง่า ห้า หนังเมือง หก หนังจับ เจ็ด หนังเบ็ดเตล็ด หนังครูหรือหนังเจ้าประกอบด้วย หนังพระฤาษี พระอิศวรหรือพระนารายณ์ พิธีสลักหนังเจ้าทำเป็นพิเศษ ช่างสลักนุ่มขาวห่มขาวถือศีลแปด ตั้งแต่สังเวยบูชาครู หนังครูต้องเขียนและแกะสลักให้เสร็จภายในวันเดียว หนังภาพพระอิศวรและพระนารายณ์ทำจากหนังวัวถูกเสือกัดตาย ฟ้าผ่าตายหรือออกลูกตาย เรียกว่าโคตายพาย ส่วนตัวฤาษีใช้หนังสัตว์ที่มีอำนาจ เช่นหนังเสือหรือหนังหมี ครูหนังเป็นคนแสดงที่มีอาวุโส มีความเชี่ยวชาญในศิลปะการแสดงทำหน้าที่สอนศิลปะการแสดงแก่ศิษย์และเป็นผู้ทำพิธีครูฤาษีและครูเทพเจ้า คือพระนารายณ์และพระอิศวรก่อนการแสดงทุกครั้ง